ลองดูกันนะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบนี้กันอยู่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าหากว่าเราเป็นคนแบบนี้บอกเลยนะคะว่าเราทำ youpik ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนจ้ะ
OLY MOMMY.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการออกมาบอกกล่าวแล้วก็ออกมาเตือนก่อนเพราะว่าใครหลาย ๆ คนที่เข้ามาทำ youpik หลาย ๆ คนก็รู้สึกท้อแล้วก็ถอยไปในที่สุด แต่ว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จมันก็ยังคงมีนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามักจะไม่ได้เป็นคนแบบมีนิสัยดังต่อไปนี้ที่แม่โอลิจะบอกนะคะ เริ่มต้นกันเลยข้อแรกนั่นก็คือ คนที่เขาทำ youpik แล้วประสบความสำเร็จคือเขาจะเป็นคนที่ไม่ได้มีข้อแม้เยอะ คือหลายคนเข้าใจนะ บางคนเข้ามาเนี่ย อันดับแรกเลยถ้าเป็นคนในกลุ่มแม่โอลิเอง แม่โอลิจะส่งคุณเข้าไปในกลุ่มเฟซเพื่อให้คุณไปศึกษาข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะจ๊ะ ในกลุ่มเฟซตรงคู่มือเลย หลาย ๆ คนก็จะบอกว่าไม่มีเวลา ยังไม่ว่างบ้างล่ะ อ่ะ ไอ้นู่นไม่ได้ ไอ้นี่ไม่ได้ คือพูดง่ายๆข้อแม้เยอะ ยังทำไม่ได้สักทีหนึ่ง ไอ้นู่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ ถ้าข้อแม้เยอะๆแบบนี้บอกเลยนะจ๊ะ ทำไปก็ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะ ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนนิสัย สำหรับข้อที่สองนั่นก็คือ คุณเป็นคนคิดลบหรือเปล่า อ้าวทำไมคิดลบถึงต้องมาเกี่ยวกับการทำงาน แน่นอนเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าการทำงานของเราเนี่ย ทุกที่ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามมันจะเจอปัญหาจากทุกคน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วแม่โอลิจะพาทุกคนเข้าไปอยู่ไปในกลุ่มไปเรียนรู้เพื่อที่คือทุกที่ไม่ว่ายังไงมันมีปัญหาถูกไหมแต่ถ้าเรารู้ว่าถ้าเราเดินตามเส้นทางนี้แล้วเราจะไม่เจอปัญหาหรือปัญหามันจะน้อยลงเราควรจะทำตามถูกไหมจ๊ะ แต่ถ้าหากว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ นอกจากจะไม่ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้ว ยังที่จะ ลงมือทำเลย เจอปัญหาเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆซึ่งจริงๆแล้วปัญหาทุกอย่างมันแก้ไขได้ทั้งหมดแหละ พอเจอปัญหาแล้วเกิดเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ฟูมฟายยิ่งใหญ่อลังการกันไปเลย บางคนคือแบบว่า เนี่ย เห็นไหม เป็นเพราะว่ามาทำ youpik youpik ได้ค่าคอมน้อยนู่นนั่นนี่อะไรก็ไม่ดีสักอย่างหนึ่งคือทุกสิ่งทุกอย่าง ติดลบไปหมดเลย ถ้าคุณคิดลบกับ youpik ทั้งหมดทั้งมวล คุณทำให้ประสบความสำเร็จแน่นอนนะจ๊ะ คิดลบให้น้อยลงนิดนึงเนาะ ลองคิดในทางที่บวกลองลองดูใหม่นะจ๊ะ อะไรอะไรจะต้องดีขึ้นแน่นอน และอีกข้อหนึ่งสำคัญมาก คุณเป็นคนฟังเยอะหรือเปล่า ฟังเยอะในที่นี้นะ ต้องแยกด้วย ฟังเยอะในเรื่องที่ดี ฟังเยอะในเรื่องที่มีคนมีคนมีครูออกมาให้ความรู้ อ่ะ อันนี้คุณควรฟังเยอะๆ กับอีกประเภทหนึ่งก็คือ ฟังเยอะในปัญหาที่คนอื่นเกิดขึ้น แม้จะไม่ใช่ปัญหาที่เราเจอเอง แต่เป็นปัญหาของคนอื่นๆ เพราะว่ามันมีหลายๆคนไงที่แบบว่าพอเข้ามาทำแล้วพอตัวเองเจอปัญหาตัวเองก็จะเอามาบ่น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  แล้วถ้าเราเป็นคนที่ฟังเยอะแล้วแยกแยะไม่ออกว่าปัญหาที่เขามาบ่นนั้นเนี่ย มันเป็นปัญหาที่จริง ๆ แล้วมันมีทางแก้ไขหรือเปล่า คือไม่รู้แหละอ่ะเขาบ่นมาฉันรับฟังอย่างเดียวเลย แล้วเก็บเอาไปคิดคิดซะว่าเป็นเรื่องของตัวเอง คนแบบนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะจ๊ะ อันนี้คือหลักใหญ่ๆสามอย่างเลยนะที่แม่โอลิไปเห็นมา อันนี้รวบรวมออกมาให้ทุกคนดู ซึ่งคนที่เขาประสบความสำเร็จในการทำ youpik มีไหม มีจ้ะ และคนกลุ่มนั้นจะไม่มีสามข้อเหล่านี้เลย เขาไม่มีข้อแม้นะทุกคน เขาฟังเยอะจริง แต่ว่าเขาฟังแต่ในเรื่องที่ดี เรื่องที่ให้ประโยชน์แก่เขาในการทำงานให้ได้เงิน เขาเป็นคนคิดบวก จะไม่ค่อยคิดลบสักเท่าไหร่ เจออะไรมามุ่งหน้าลุยต่อ คนประเภทนี้รับประกันได้เลยนะจ๊ะ ทำเดี๋ยวว่าแต่ youpik เลย ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแน่นอน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จ ในการทำ youpik ลองเอาข้อแม้ต่างๆที่เรามีอยู่เอาออกไปนะ อ่ะ ในทีมแม่โอลิอยากจะบอกเลย มีอยู่คนหนึ่งเขาเป็นผู้พิการ เขาไม่มีนิ้วทุกคน เขามีแค่มือ แต่รู้ไหมยอดขายเขาดีมาก เขาทุ่มเท เขาตั้งใจ ทำไมเขาทำได้ล่ะ เพราะอะไร เพราะเขามีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงๆ เขาไม่มีข้อแม้ไง คือจริงๆ คนเราถ้าทำอะไรแล้วมันติดแล้วก็มีข้อแม้ แน่นอนมันก็จะมีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ลองเอาไปปรับไปดูกันก็แล้วกันนะทุกคน จริงๆมันเอาไปปรับได้กับทุกงานนั่นแหละ มันอยู่ที่เราว่าเราจะเอาไปปรับกับงานไหนๆก็ตาม แต่อันเนี้ยสำหรับ youpik เลยโดยตรง แล้วถ้าหากว่าใครนะคะ ยังอยากที่จะมาหารายได้กันสำหรับการทำงานกับแอป youpik ซึ่งตอนนี้บอกเลยนะแอป youpik เนี่ยพอเขามีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่คำตอบแรกที่อยากจะบอกทุกคนคือ มันยังไม่ได้ดีเท่ากับอันเดิมนะทุกคน อันเดิมอะเราพ่วงห้อยติดสอยห้อยตามมากับ Lazada ถูกไหม ระบบเขาแน่นปึกแล้ว อะไรทุกอย่างมันก็เลย flow ไปหมด แต่ตอนเนี้ยเราย้ายบริษัทเราย้ายทีมมาเนาะ มันก็ต้องมีติดติดขัดขัดกันบ้าง แต่มันสร้างรายได้ได้ไหม ยังคงสร้างรายได้อยู่นะจ๊ะสำหรับคนที่ ไม่ได้มีติดข้อแม้อะไรต่างๆที่กล่าวมาแล้ว มันทำได้และยังคงไปต่อได้แน่นอน และอนาคตมันจะต้องดีและกลับมา flow เหมือนเดิม เพราะว่านักพัฒนาระบบเขาก็จัดการทำระบบให้มันดีขึ้นอยู่แล้ว ไม่มีใครทำให้ตัวเองด้อยลง เขาลงทุนขนาดนี้แล้ว เขาไม่ทำให้ตัวเองเนี่ย ไม่มีรายได้ ไม่มีกำไรเนาะ และถ้าหากว่าเรานะคะ อยากที่จะมาร่วมงานกันกับแม่โอลี่อย่าลืมนะคะ ไปโหลดแอป youpik นะ จากนั้นนะคะ หากใครไม่รู้ว่าจะสมัครยังไงทักแชทมาหากันก่อนได้เลย วิธีการติดต่อแม่โอลี่นะคะ อยู่ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ทักกลุ่มไลน์มาหากันก่อนเลย หรือถ้าหากว่าใครสมัครได้แล้วใส่รหัสคำเชิญนี้เข้าไป หนึ่งศูนย์แปดแปดสี่ห้า นะจ๊ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เข้าไปที่หน้าบัญชีนะคะ ปุ่มล่างขวามือแล้วก็ capture หน้านั้นส่งมาให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้ากลุ่มไปเรียนรู้งานกันนะจ๊ะ โอเค วันนี้แม่โอลิไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ